เรื่องพญานาคแผ่พังพานพ่นพิษ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พาพระเณรจำนวนมากออกวิเวกแถบเชียงใหม่ มีทั้งหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่แหวน และพระกรรมฐานผู้ใหญ่หลายรูป เมื่อคณะใหญ่มาถึงบึงแห่งหนึ่ง หลวงปู่มั่นสั่งทันทีว่า ห้ามใช้น้ำด้านเหนือของบึงนี้โดยเด็ดขาด เพราะมีพญานาคพ่นพิษไว้ พญานาคตนนั้นแผ่พังพาน พ่นพิษคลุมน้ำครึ่งบึง เพื่อขับไล่พระเณรออกไป เพราะเกรงว่าพระจะมาช่วงชิงถิ่นของตน หลวงปู่มั่นมิได้ปราบด้วยฤทธิ์แต่สั่งให้ลูกศิษย์อยู่ในพระธรรมวินัยสำรวมจิตแผ่เมตตาให้พญานาคเป็นนิจ หลวงปู่ชอบเล่าว่า เขาเห็นพิษพญานาคเหมือนเปลวเพลิงลุกอยู่เหนือน้ำ ไม่มีสัตว์ใดกล้าแตะต้อง แม้แต่ลิงยังตกใจกลัวจนร้องโวยวายขี้แตกเยี่ยวราด นี่คือฤทธิ์แห่งสัตว์ทิพย์ที่ผู้ไม่มีธรรมย่อมสะดุ้งหวั่นไหว แต่อย่างที่หลวงปู่มั่นสอน ฤทธิ์ของพญานาคหรือเทวดาเป็นเพียงบุญญาฤทธิ์ที่หมดไปได้เมื่อสิ้นภพชาติ แต่ฤทธิ์ของพระอริยเจ้าคือวิมุตติฤทธิ์อยู่เหนือโลกตลอดกาลจะข่มฤทธิ์ใครก็ได้ แต่ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือโปรดด้วยธรรม ท่านจึงให้พระเณรพร้อมใจกันสวดคันธปริตรสูตรหรือวิรูปักเข บทสวดแผ่เมตตาถึงพญานาคและอสรพิษทั้งหลาย กระแสเมตตานี้เองที่ทำให้พญานาคผู้เต็มไปด้วยมานะทิฏฐิ ค่อยๆอ่อนลงจากใจอันขุ่นเคือง หลวงปู่ชอบบอกว่า ครั้งนั้นคือครั้งแรกที่ได้เห็นพญานาคพ่นพิษ และได้เห็นบารมีของหลวงปู่มั่น ใช้ธรรมะปราบอัตตาอันแรงกล้าของสัตว์ทิพย์ ไม่ใช่ด้วยฤทธิ์ ไม่ใช่ด้วยการต่อสู้ แต่ด้วยเมตตาที่สูงสุด ข้อธรรมที่ฝากไว้ พลังแห่งฤทธิ์ย่อมสิ้นไปตามวาสนา แต่พลังแห่งเมตตาธรรมอยู่เหนือกาลเวลา ผู้ใดมีฤทธิ์มากแต่ไม่มีธรรมก็ยังตกอบายได้ ผู้ใดแม้ไร้ฤทธิ์แต่ใจเต็มด้วยเมตตา ย่อมเป็นที่เกรงกลัวและเคารพของทั้งมนุษย์และทิพย์